เธอรู้ป่ะว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกมากที่ผ่าเมื่อคืนเพราะอะไรรู้ป่ะ คือรกพันคอเด็ก อาทิตย์ที่แล้วกับอาทิตย์หนึ่งผ่านมาเนี่ยปกติเด็กจะขึ้นประมาณ200กรัมนี่คือไม่ขึ้นเลยหมอก็เลยบอกว่าน่าจะต้องออกมาโตข้างนอกแล้วแหละแต่ก็คือครบเทอมนะ38 วีคกับ4วันหมอก็บอกมันถึงเวลาแล้วต้องออกก็คือรกฉันเสื่อมค่ะก็คือรกเสื่อมก็คือแบบเหมือนคุณภาพมันไม่ได้แล้วอะเหมือนแคลเซียมไปเกาะแล้วก็รกเสื่อมอะ
รกเสื่อมแล้วคือยังไงอะ
ก็คือเด็กก็กินอาหารอะไรไม่ได้แล้วไง
ก็คือเธอกินอะไรก็คือไม่ส่งถึง
ไม่ส่งไปถึงลูกแล้วแล้วก็โชคดีมากที่แบบเอาออกเร็วอะเพราะว่าเมื่อคืนมีพันคอนาง รอบหนึ่ง
แล้วตอนออกมา มันเธอเห็นป่ะว่ารกมันพันหรือว่าหมอเห็น
ไม่แต่แบบหมอบอกว่าแบบโชคดีแต่เขาคงยังไม่รุนแรงมากแต่ก็มีรอยช้ำที่คอนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยก็คงแบบพันรอบเดียว
อ๋อ สงสาร เออ
ถ้าพันสองรอบอาจจะหนักอะไรเงี้ยก็หรืออาจจะเพิ่งเริ่มพันเข้าใจว่าเด็กอาจจะพลิกตัวแล้วเพิ่งเริ่มพันเรื่องรกพันเด็กอะเป็นอะไรที่แบบ
เออ
เป็นเรื่องที่ฉันหน่อยเลยแล้วฉันก็เคยถามหมอหมอว่ามันเป็นเรื่องที่ มันเป็นธรรมชาติของเด็กอะบางทีเด็กมันพลิกตัวหมุนตัวเล่นแล้วกลับไม่เป็นกลับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยคือนั่งมองหน้ากันประมาณ1 นาทีอะเขายังไม่เอาลูกมาถ่ายรูปเลยอะ
เออ
ก็คือเป็นเพราะว่าน้ำคร่ำมันเข้าไปในปอดเขาเยอะเขาต้องดูดออกเยอะไง
อ๋อ
แล้วเขาก็ร้องอะไรเงี้ย
ตอนนี้คือหลานปลอดภัย
ปลอดภัย 100% ก็คือแบบ ทุกอย่างคือโชคดีมากอะ